อ้าวสวัสดีครับอยู่กับช่อง C5 TV นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นแบบ Pet Simulator X นะ ทุกคนเห็นความแตกต่างของ ตะโกนไหม ก็น่าจะเห็นนะ และดูเจมผมหายไปใช่ไหมนี่ เพราะว่านี่ ซื้อมาเอ้ย ได้ มา นี่ได้รอยัลตี้มาตัวหนึ่งมันได้ยาก ดูความเร็ว ใช่ครับ ดูใช่ไหม ว่าผมจะมาสุ่มแต่ว่ามันใกล้ตันและขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนมันบักแล้วก็ดูเสียงผมดูมันเต้นกันดึงๆเลย
A few moments later.
โอเคนะทุกคนตันแล้วยาฮู ว้าว เยี่ยมไปเลย มันเยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อะไร
โอเค
อ๋อ โอเค โอเค แค่นี้
แล้ว
จ้าจ้า
เห็นข้างหน้านั้นไหม ผมจะสุ่มบ่ ไม่อะ ไม่โอเคไม่ก็ไม่250 ล้านแต่ได้300นึกว่าจะได้250แล้วดูนะ นี่เดี๋ยวดู อีกหนึ่งวันตัวนี้ น่ายักษ์ ไม่ดิมันไม่น่ายักษ์ ตัวที่น่ารักต้องเป็นตัว นี่ น่ารักจะได้ แป๊บ หนึ่งนะทุกคน จะลอง กักตีเพื่อทำ quest ก็ไม่รู้หรอกว่าทำ quest เสร็จไปยัง แล้วดูนะ1 2อ๋อยัง ทำให้มันเสร็จสับไปเลยดีกว่า แล้ว54 ล้านเนี่ย แต่เข้าใจใช่ไหมจะเอาไปทำไมทั้งที่ทุกอย่างมันก็ตันแล้ว ยกเว้นเพชร ใช่มันยกเว้นเพชร นี่ ไม่น่าเติมมาแน่แนะนำนะไม่คุ้มเลย11 ล้านเนี่ยมันต้อง 4,500 โลปะ ขายสัตว์เลี้ยงยังดีกว่านี่ไง ไม่ค่อยเสียแล้วเฮีย เก็บของไปก่อนไม่สนใจหรอก โอเค ฮะ เฮ้ย ทุกคน OMG เอ๊ะมันไม่แปลกๆไปหน่อยเหรอ <laughs> ดู เฮ้ย นี่มันยิ่งกว่าแปลกอีกนะ เฮ้ย ทุกคน ทำไมไปเจออย่างนี้ได้ยังไงอะ ไปเจอได้ยังไงอะ แปลกมากเลย แปลกมากเลย แป๊บหนึ่งนะเกมมัน เลย และเปล่า คือมันดูแบบ ก็ไม่รู้นะว่ามันอาจจะไม่ได้บั๊กก็ได้ แต่ทำไมรู้สึกแปลกๆกับไอ้เจ้าแบบนี้ล่ะ อ่ะไม่งั้นไปทดสอบ ที่ นี่ ฉันน่ะเป็นคน ชอบเงิน
Hello, I like money.
แล้วมาแล้ว ดูดิ แบบแปลกไปหน่อย ประเด็นก็คือมันเกิดช้าด้วยโอ้ยังช้าเลย เอ้ย มันไม่ได้บั๊ก แต่เราเอาไปตั้งหมื่นล้าน แสดงว่ามันไม่ได้บั๊กแน่เลยก็ยังความต่อไปได้ แล้วสรุปเหรียญตันเท่าไหร่กันล่ะ ทำไมเทรดคอยมันถึงไม่ขึ้น ล้านล้านแสนล้าน อันนี้อ๋อนี้หมื่นล้าน โอเค ไปที่เทคโวกัน แต่นายรู้สึกแปลกๆไหมเพื่อน ได้ยาดี แสดงว่ายังฟาร์มต่อได้ แต่ในนี้มันไม่เหมือนในความหมายอยากรู้ว่ามันมีคน ใช้กี่ตัว โอเค นี่คงไม่น่าเป็นไร อาจจะตีไปกล่องหนึ่งก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะ แต่รู้สึกไหมมันเกินได้ยังไง ทั้งที่ก็เห็นนะ หลายคนก็ตันอยู่แค่นั้นนะ แต่ มันบั๊ก เฮ้ทุกคนบั๊กเหรอ เกม error หรือไม่ได้ error นี่ไงขึ้นละ เพิ่งมาสังเกต แสดงว่าเราจะต้อง แป๊บนึงนะ โอเค น่านี่ เฮ้ยขอโทษเพื่อน แค่อยากรู้ว่ามันเร็วไหม แต่ไม่นึกว่ามันจะมาใกล้แตกแล้ว เอ๊ะคำถามก็คือ เราจะไปไหนอะ หายสมองช้าน่ะ ใช่ ยังไม่รู้ สรุปก็คือรอเหมือนเดิม เนื้อ มึก นี่ละ ไปที่ช็อปกัน อาจจะตั้งตัวได้ ไปดูร้านค้าด้วย จะได้เกิดไหม ร้านค้าเกิดไหม ไม่ ใจร้ายอ่ะ แล้วก็สัตว์เลี้ยง นี่ มีเพื่อนผมเอาสัตว์เลี้ยงไป แต่ว่าไม่ได้แคร์อะไรหรอก สัตว์เลี้ยง100 กว่าปี เอาไปให้เพื่อนอีกคนยืม เป็นเพื่อนที่ไม่โหด เพราะไม่ได้เล่น เคเก็บแล้ว ส่วนแรปคูณน่ารัก ที่ไม่ได้จิตใจ ฉันเกลียดมันมาก ถึงแม้หน้าตาจะน่ารักก็ ฉันจะลบมันทิ้ง เย่ ลบสำเร็จแล้ว ก็200B ก็ได้มาแล้ว เหลือได้อีกแค่2เอ้ย อยากได้อีกแค่ตัวหนึ่ง ขอค่าตัวเดียวพอ ขอร้องละ เอามาตัวเดียวพวกนี้ คือประเด็นก็คือวันแรกอะมาได้3ตัว วันที่2ไม่ได้โคตรหัวร้อน วันที่3ได้มา4ตัว แล้วก็มีตัวในดาร์มิเตอร์อีก1ตัว เอ้ย2ตัวดิ ถ้าได้มาอีก1ตัวนะ มันจะกลายเป็นเซตเลย ก็คือจะกลายเป็นทีมดิ ไม่ใช่เซต โอ้ แสดงว่า มันเกิน <laughs> แต่พอเห็นภาพนี้รู้สึกไม่สบายตาเลยอ่ะ เฮ้ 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 มาละ ดูดิมันจะได้2ทีหรือเปล่า ต้องลองกับเรียนนี่ เฮ้ ไม่สิ ต้องไปลองกับหีบนี่ เราจะเจ็บ โอเค นี่มันใคร รอ 5ได้15ล้านเลยลืมไป เฮ้หวัดดี ไง ฮะ เร็วจริง ของจริงของจริง ฮะ ฮะ เฮ้ย ตอนนี้มันไม่สำคัญแล้วโหลเยี่ยมไปเลย ว้าวร้อยทีแล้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 ว ร้อยทีแล้วร้อยทีแล้ว ร้อยทีแล้ว เดี๋ยวจะบอกไปเพราะเราต้อง มันก็ไม่ได้รวยถึงขั้นมี Exclusive หรอก แค่ไปขาย Exclusive มาเอง ฮะ เมื่อกี้มันตันอยู่ที่100 ทีเหรอเนี่ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ก็ลองไปก่อน ทำไมไม่ได้ เพื่อนหลอด มันก็ไม่ได้เชื่อมาล้านหรอก ไปกันไหม โอเค หมาป่าสุดหน้ายักษ์ นี่ มัน error เปล่าช่วยบอกด้วยนะ ทำไมมันรู้สึกแปลกๆกับไอ้เจ้าเหรียญบ้านี้ มันมีตั้ง100 ทีเนี่ย เหรียญตาประทับแมว นี่ แจกหน้าตัวหนึ่งตัวเดียว เดี๋ยวหาก่อนมันเป็นตัวอะไรดี ตัวนี้หนึ่งตัวนะ มันไม่ให้รางวัลใหญ่อะไรมาก กับอีก10 ล้านเจม อ่ะ 10 ล้านเจม เอ๊ะ เราต้อง ไม่นะ ลืมกินดอกเบี้ย เก็บดอกเบี้ย เย่ นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็10 ล้านเจม นี่ไง 10 ล้านเจมนะ 10 ล้านเจมนะ จะได้ก็บอก ใครเข้ามาดูคนแรกหรือพิมพ์คอมเมนต์คนแรก ก็รับไปเลย10 ล้านเจม 10 ล้านเจม 10 ล้านเจม ใครคอมเมนต์คนแรก พิมพ์คำว่าขอ ส่วน ผมจะคอยดูให้ เอาอย่างนี้ ถ้าใครมาคนแรกอ่ะ ให้พิมพ์คำว่า1 แต่ถ้ามาคนที่2ให้พิมพ์คำว่า2นะ ถ้าชื่อใครซ้ำอ่ะ จะให้คนที่2ที่พิมพ์แค่คนเดียว เป็นรางวัลที่1แทน ใครพิมพ์ซ้ำ ใครพิมพ์ซ้ำ หรือถ้าบอกมาว่าแค่ไปพิมพ์เล่นๆก็บอกด้วย โอเค เข้าใจใช่ไหม อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่วงนี้ด้วยนะครับ อย่างที่เพลคาดไว้ ถ้ากดไลค์และ Subscribe ไม่งั้นเพลจะ แค่นี้นะ บาย